สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้ก็เมื่อคืนครับเตะไปแล้วหนึ่งคู่นะครับนิวคาสเซิล ใครลืมจัดตัวบ้างนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมา ใครที่มาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ยอด sub ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่านะครับ อยากได้สักพัน sub นะครับ เป้าหมายหลักตอนนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดหน่อยนะครับ โอเคมาดู นิวคาสเซิลนะครับ กับวูฟนะเมื่อคืนนิวคาสเซิลก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากคิดวูดนะครับ ยิงลูกโทษนะครับ นาทีที่ เจ็ดสิบสอง นาทีเจ็ดสิบสอง ก็ คิดวูดนะครับ ยิงลูกแรกในบ้านให้กับนิวคาสเซิลนะครับ สิบ คะแนนทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยหนีจากโซนตกชั้นเป็น สิบ คะแนนแล้วนะครับ สิบ คะแนน แล้ว วูฟนะครับก็ ไม่ได้ขึ้นอันดับ หก นะครับ ก็อยู่ที่อันดับ แปด เหมือนเดิมครับ มี สี่สิบเก้า คะแนนนะครับ สอง คะแนน ตามหลังแมนยูนะครับผม แล้วก็ เตะกว่ามากกว่า สอง นัดนะครับวูฟ โอเค ว่าเอ่อ ตารางต่อไปนะครับนิวคาสเซิลก็เจอกับเลสเตอร์นะครับ ส่วนวูฟเจอกับเบอร์ลี่ที่ ยี่สิบสี่ นิวคาสเซิลวันที่ สิบเจ็ด นะครับ อืม ทำไมข่าวหนึ่งก็มีเฟดนะครับ เขาพูดถึงเฟดแฟนตาซีวันนี้ เฟดแก นี่นะครับ เขาบอกว่าเฟดเนี่ยจะเล่นเล่นแบบ เฟด เล่นดีเล่นเล่นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ภายใต้การคุมทีมของรังนิกนะครับผม ก็มาดูกันบ้างว่าเฟดมันเล่นดียังไงนะครับ เฟดฤดูกาลนี้นะครับก็ ยิงยิงเอ่อแอสซิสต์ไปแล้วนะครับสี่ลูกนะครับ แล้วก็ยิงสี่ลูกนะครับ เพราะว่าเล่นขยับมาเล่นสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ตอนที่ยุคของรังนิกนะครับผม ก็มาดูแมตช์ที่แล้วของเฟดนะครับที่ยิงเลสเตอร์นะครับ
Kasper Schmeichel, ball's given away and it's won by
ลูกนี้เฟดนะครับจ่ายให้บ รูโน่
Raphael Varane. Fred lifts it into the path of Bruno Fernandes.
บรู โน่ปล่อยแล้วก็
It's opened up for Bruno.
ยิงติดนะครับ
Bruno with the strike, parried, Fred puts it in the back of the net, and the diminutive Brazilian has got United level.
โอเค ดูสถิตินะครับเฟด นะครับ ทั้งฤดูกาลนะครับ ซีซั่นหลายๆฤดูกาลนะครับ นาทีที่เล่นนะครับ สิบแปด สิบเก้า หนึ่งพันสี่สิบสอง นาทีนะครับ ต่อพอมา สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ละ นะครับ ยิงไปสิบ ยิง สิบสี่ ได้ หนึ่ง ประตูนะครับ สองพันสิบแปด ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วน สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่ยิง สิบเอ็ด นะครับ ได้ สี่ ประตูนะครับ Conversion Rate นี่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Chance Create ยี่สิบหก ครั้ง Assist สี่ ครั้งนะครับ ถือว่าดี ดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะ ดูจาก สอง แมตช์ที่แล้วนะครับ ที่เจอสเปอร์กับเจอเลสเตอร์นะครับ เจอสเปอร์กับเจอเลสเตอร์ก็ทำได้ดีนะครับ ทัชบอลมากที่สุดนะครับ แล้วก็ Possession บอลชนะมากที่สุดเหมือนกันนะครับ เป็น Final Third ก็อันดับหนึ่งนะครับ ส่วนจะเจอสเปอร์นี่อันดับสองนะครับ dribble หนึ่งหนึ่งนะครับ Key pass ก็เป็นอันดับสองนะครับ โอเค ก็นัดที่ชนะสเปอร์นะครับ สามสอง เฟดจ่ายให้โรนัลโดประมาณ แปด ครั้งนะครับ เฟดจ่ายให้โรนัลโด แปด ครั้งนะครับ ส่วนที่เจอเลสเตอร์นะครับ จ่ายให้บรูโน่นะครับ สาม ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเฟดนี่แหละจะเป็น key man สำคัญนะครับ ที่ช่วยให้แมนยูเก็บชัยได้นะครับ วันนี้ที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับผม โอเค เรามาดูนักเตะราคานักเตะกันบ้างนะครับ ราคานักเตะที่จะขึ้นก็มีลูดิเกอร์นะครับ มีชา มีกาเบรียล กาเบรียลจะขึ้นนะ มีเคน มีใครเนี่ย ดูดิวซูรี่บอฮอลนะครับ อีเฮนาโชก็จะขึ้น เฮนเดอร์สัน คริสตัลพาเลซนะครับกองกลางนะครับ ลูดิเกอร์ เอ่อ เจโรลิเกสนะครับ ของเบอร์ลี่ โป๊ป อีริกเซนนะครับ อีริกเซน คนเข้าเข้าเยอะเหมือนกัน น่าสนใจนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ พรีเมียร์ อาทิตย์นี้คนที่ transfer in มากที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นเมดิสันนะครับ เมดิสัน แล้วก็โบเวนนะครับ มีฟาเบนชา มีไวท์ มีเฮนาโชนะครับ เฮนาโช โอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ยังไงวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ